สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง J. Louis PK อีกนะครับ วันนี้จะมา ลุยในสายเกษตรกร จะมาแนะนำการขยาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันครับผม ใช้กระมัง ใหญ่ไปเลยครับ 30 นิ้ว เตรียมน้ำที่ใช้ ค่อนกระมังครับ เกือบเต็มครับ เปิดน้ำประมาณนี้เลยครับ ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หัวเชื้อ 4 ขวดในการ ขยายเชื้อในครั้งนี้ นี่ครับ และ อาหาร ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมใช้ นี่เลยครับ ผงชูรส 2 ช้อนโต๊ะ เต็มๆไปอย่างนี้เลยครับ 2 ช้อนพูนๆนะครับ ใส่ไปเลย และผมก็ นำเปลือกไข่ ที่ผมเอาไปโขกแล้วก็บด ใส่ไปด้วยครับครึ่งแก้ว อย่างนี้เลยครับ และ กะปิ ในกะปิเขาจะมีเคนไซม์นะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ และต่อไป น้ำปลา ผมใช้ขวดเล็กนี่แหละครับ หมดขวดไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปให้หมดครับผม ใส่ไปให้หมดเลยครับ ขวดเล็ก และก็ตามด้วยไข่ไก่ ผมใช้ไข่ไก่4 ฟอง ตอกลงไปแล้วครับ ใช้4 ฟองในการขยาย 2แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม คนให้เข้ากัน ก็ใส่ลงไปแล้วครับในกระมัง ผสมให้ทั่วถึงกัน ล้างกระมังออก แล้วก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่นำมาขยายในครั้งนี้ 4 ขวด เพื่อที่จะขยายได้ หลายเท่าตัว ใส่ลงไปแล้วครับ พอใส่ครบจำนวน4 ขวดแล้วเราก็คนให้มันผสมให้มัน เข้ากัน ผสมให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ กรอกใส่ขวดแล้วครับ กรอกใส่ขวด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาเก็บ ไว้ได้ นานเลยครับ เพราะว่าเชื้อเขาจะ อยู่ได้ถึง 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน ถึงจะต่อเชื้ออีกทีหนึ่ง วิธีเอาไปใช้ประโยชน์ ก็ผสมน้ำเปล่า 20 ลิตร แต่ผมใช้ประมาณ 20 ลิตร ผมใช้ ขวดหนึ่งเนี่ย ผมใช้ 4 ครั้ง 1/4 ใช้รดต้นไม้ นี่ครับ เรามาดูกันว่า กะละมัง 30 นิ้วเนี่ย ผมจะต่อเชื้อได้กี่ขวด ใช้ลืมเลยครับ เนี่ยครับ หลังจากเสร็จแล้วผมก็จะมาตั้งเรียงให้เขาได้รับแสงแดด เต็มที่ ทั้งหมดที่ผมกรอกได้นี่ก็ 77 ขวดครับผม